สวัสดีครับ แก่อะเกน วันนี้อยากชวนคุณคิดง่ายๆ แบบไม่วิชาการจ๋า ลองจินตนาการว่าประเทศไทยมีคนยืนเรียงกันอยู่ 10 คน หนึ่งในนั้นเป็นเบาหวานแน่นอน และอีก2คนกำลังอยู่ในภาวะเสี่ยงสูงโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่โรคของคนแก่ ไม่ใช่โรคของคนกินหวานจัด มันคือโรคของสังคมที่เร่งรีบ นอนน้อย เครียดเรื้อรัง และกินแบบรีบๆมากกว่า ในอีก 5 นาทีข้างหน้า เราจะคุยกันให้จบทุกเรื่องที่ควรรู้เกี่ยวกับเบาหวานแบบเข้าใจง่าย ไม่ขายฝัน ไม่ขายยา จำนวนคนไทยที่ป่วยเบาหวานจริง ๆ เป็นเท่าไหร่กันแน่ ข้อมูลในระดับนานาชาติจาก IDF ระบุว่าผู้ใหญ่คนไทยอายุ 20 ปีถึง 79 ปี ราว 10.2%เป็นเบาหวาน ซึ่งเท่ากับประมาณ 6.36 ล้านคน และที่น่าตกใจคือ เกือบครึ่งของคนกลุ่มนี้ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น อัตราเพิ่มปีต่อปีถือว่าสูง เพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนไทยเปลี่ยนเร็วมาก เมืองใหญ่เต็มไปด้วยอาหารน้ำตาลสูง การนั่งทำงานหน้าคอมวันละ 8-10 ชั่วโมงกลายเป็นเรื่องปกติ การนอนก็ลดลงเรื่อยๆ จนหลายคนใช้คำว่านอนให้พอ ยากกว่าการนั่งทำงานทั้งวันอีกด้วย สรุปแบบเข้าใจง่ายคือ เรากำลังผลิตผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่ทุกวันจากวิถีชีวิตเดิมที่เราใช้กันอยู่ เบาหวานคืออะไร เกิดจากอะไร และทำไมถึงเป็น ในร่างกายเรามีอินซูลินเป็นฮอร์โมนที่คอยเปิดประตูให้กลูโคสหรือน้ำตาล เข้าเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน แต่ถ้าประตูเปิดไม่ออก เราก็จะมีน้ำตาลค้างในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆ กลไกเสียแบบไหน มี2ภาพใหญ่ 1. ร่างกายผลิตอินซูลินไม่พอ มักเกิดจากภูมิคุ้มกันโจมตีตับอ่อนเอง แบบที่เห็นในเบาหวานชนิดที่ 1 2. เซลล์ดื้ออินซูลิน ร่างกายมีอินซูลินนะ แต่เซลล์ไม่ยอมตอบสนอง ราวกับอินซูลินพูดอะไรไปก็ไร้ความหมาย นี่คือแนวทางหลักของเบาหวานชนิดที่ 2 กรรมพันธุ์มีส่วนแต่ไม่ใช่ความผิดพ่อแม่ทั้งหมด สิ่งที่ประกบซ้ำคือ ความเครียดเรื้อรัง นอนน้อย น้ำหนักเกิน และอาหารประเภทแป้ง และใช่ เบาหวานสืบทอดได้ แต่เรื่องใหญ่กว่าคือ พฤติกรรมในครอบครัวที่เหมือนกันหมด ถ้าพ่อแม่กินแบบไหน ลูกก็มักโตมากินแบบนั้น
เบาหวานอันตรายแค่ไหนและรักษาได้หรือไม่ มันไม่ใช่โรคที่ทำให้ล้มฟุบ แต่เป็นโรคที่กัดกินความเสื่อมแบบเงียบๆทุกวัน น้ำตาลสูงทำให้หลอดเลือดเสื่อมเร็วกว่าปกติมาก พอหลอดเลือดเสื่อม จุดที่เสียหายก่อนคือส่วนที่ต้องการเลือดละเอียด เช่น ตา ไต ประสาท นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานจำนวนมากมีปัญหา เลือดไปเลี้ยงที่ตาไม่พอ สายตาเสื่อม ไตกรองของเสียไม่ไหว ไตวาย เส้นประสาทเสีย ชาปวดแสบปวดร้อน แผลเท้าหายช้า เสี่ยงติดเชื้อจนต้องตัดเท้า หลอดเลือดหัวใจตีบง่ายขึ้นหลายเท่า แล้วหายไหม ชนิดที่ 1 ยังไม่หาย ชนิดที่ 2 ไม่ได้ใช้คำว่าหาย แต่ควบคุมได้จนเหมือนไม่เป็น คนไข้จำนวนมากลดน้ำหนักออกกำลังกายต่อเนื่อง และควบคุมน้ำตาลจนหยุดยาได้ภายใต้แพทย์ดูแล
อาการแบบไหนควรสงสัยว่าตัวเองเป็นเบาหวาน ถ้าอยู่ดีๆ แล้วมีอาการต่อไปนี้เกินหนึ่งอย่างร่วมกันประมาณ 1-2 สัปดาห์ ควรตรวจเลือดนะครับ 1. ปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะกลางคืน 2. หิวน้ำมากกว่าปกติ 3. น้ำหนักลดโดยไม่ได้ตั้งใจ 4. เหนื่อยเร็ว 5. แผลหายช้า 6. ตาพร่าบางช่วง 7. รู้สึกชาหรือเสียวปลายมือปลายเท้า เกณฑ์การวินิจฉัยทางการแพทย์ Fasting มากกว่าหรือเท่ากับ 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร HbA1c มากกว่าหรือเท่ากับ 6.5% OGTT มากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร น้ำตาลสุ่มมากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ร่วมกับมีอาการ ยิ่งตรวจเร็ว ยิ่งปิดเกมภาวะแทรกซ้อนได้เร็ว
วิธีดูแลร่างกายทั้งคนที่เกือบเป็นและคนเป็นอยู่แล้ว สิ่งที่ตรงที่สุดคือปรับพฤติกรรมที่ทำร้ายอินซูลิน เพราะอินซูลินไม่ได้พังในคืนเดียว มันพังจากนิสัยสะสม สำหรับคนที่ยังไม่เป็นแต่เสี่ยงสูง ลดอาหารน้ำตาลเร็ว เช่น ชาไข่มุกร้านดัง ขนมปังขาว ข้าวขาวมากเกินไป กินโปรตีนเพิ่ม เช่น ไข่ เนื้อไม่ติดมัน เต้าหู้ เพิ่มไฟเบอร์ เช่น ผักผลไม้ไม่หวานจัด ธัญพืช เดินหลังอาหาร 10-15 นาที นอนให้ครบ 7 ชั่วโมง ตรวจเลือดอย่างน้อยปีละครั้ง สำหรับคนที่เป็นแล้ว คุมอาหารให้สม่ำเสมอ ไม่ใช่สวิงขึ้นลง ออกกำลังกายแบบผสม ทั้งคาร์ดิโอและเวท ไม่หยุดยาเอง ตรวจตา ตรวจไต และตรวจเท้าตามนัด ระวังแผลเล็กๆ เพราะอาจลามเป็นเรื่องใหญ่
วิธีเลี่ยงเบาหวานแบบทำได้จริง เดินทุกวันไม่ต้องถึงขั้นฟิตเนส ลดเครื่องดื่มหวาน เพราะคนไทยดื่มน้ำหวานมากกว่าหลายประเทศ กินข้าวพอดี ไม่ต้องงดข้าว แต่ลดปริมาณลง1ทัพพีแทน เพิ่มโปรตีนทุกมื้อ นอนให้เป็นเวลา เช็คสุขภาพปีละครั้งถ้าอายุเกิน 30 จัดการความเครียด เพราะความเครียดทำให้ดื้ออินซูลินโดยตรง การป้องกันเบาหวานไม่ได้ยุ่งยากเท่าที่หลายคนคิด มันคือการจัดการสิ่งเล็กๆ ที่ทำทุกวัน
ถ้าเนื้อหานี้ช่วยให้คุณเข้าใจโรคเบาหวานได้ชัดขึ้น ฝากกดติดตามช่องแก่อะเกนไว้หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เรื่องสุขภาพที่เข้าใจง่าย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ